สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามา ระหว่างก่อนที่เราจะสุ่มตารางมีคำถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่สองคำถามที่น่าสนใจนะครับ คำถามแรกคือ สามารถที่จะเล่นแบบ split จอได้ไหมนะครับ ก็คือเล่นเครื่องเดียวแต่เล่นสองคนแข่งนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในการแข่งขันของ รายการจริงของ Rocket League ไม่มีแบบนี้นะครับ เพราะว่าผู้เล่นจะเสียเปรียบด้วยนะในเมื่อ split จอปุ๊บการมองเห็นก็จะน้อยกว่าคนปกติทั่วไปที่เล่นคนเดียวนะครับ แต่ไปลองมาก็ สามารถเข้าเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไร นะทางทีมแข่งก็ต้องก็บอกว่าก็อยากมาเล่นสนุกๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรทางเราก็เลยไม่ได้ติดปัญหานะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีเรื่องแหลกเกิดขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไม่เคยลองนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับทีมที่เจอ กับทีม split สองคนในเครื่องเดียวนะครับ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกัน อีกหนึ่งคำถามก็คือเรื่องเซิร์ฟเวอร์มีถามมาเยอะมากนะครับ ว่าเล่นเซิร์ฟที่ตัวเอง ping น้อยได้ไหม อันนี้เนี่ยเซิร์ฟ C ที่ผมเขียนไว้ข้างต้นก็เป็นเกริ่นๆไว้ก่อนว่าโอเคถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ลงเซิร์ฟ C นะ แต่ถ้าทั้งสองทีม สะดวกที่จะไปเล่นเซิร์ฟอื่น เห็นตรงกันว่าโอเคเซิร์ฟอื่นเนี่ย มันไม่ ping เยอะเท่าเซิร์ฟ C ก็โอเคครับ ผมไม่ติดปัญหาอะไรเช่นกัน สามารถที่จะย้ายไป เซิร์ฟนั้นๆที่สองทีมถนัดได้นะครับ ส่วนเวลาการแข่งขันเนี่ยเราตั้งหลักเป็นสองทุ่มนะครับ ถ้าถนัดเวลาสะดวกเวลาอื่นก็ คุยกันได้เลย นะ ก็ถือว่าอันนี้แล้วแต่นะครับ ถือว่าเวลาลิฟินจัดทัวร์นี่ยืดหยุ่นสูงมากแล้วครับ ตามที่สองทีม ตกลงปลงใจกันได้เลย นะแต่ต้องบอกกันว่าก่อนหน้านี้ลิฟินอยากจะ run เกม Rocket League ให้ ไปถึงโอชิเนียนะครับ แต่ด้วยทีมสมัครนี่ก็อาจจะยากนิดนึงแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าผมจะได้ มีเกียรติให้ทำทัวร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเงินรางวัลค่อนข้างเยอะครับ ที่ Twitch ส่งมาให้ แต่ว่ากลุ่ม community ของ Rocket League ในไทยตอนนี้ยังน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาริฟินจะทำเนี่ยก็คงต้อง run อีกนานเลยนะฮะ ไม่รู้จะได้จัดต่อบ้างนะ ก็ต้องรอดูครับ หลังจากจบซีซั่นหนึ่งไปแล้วจะมี feedback ยังไงบ้างนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ ถ้าได้จัดซีซั่นหน้าเนี่ยจะมีทีมเพิ่มหรือเปล่า ผมก็เลยทำ สอง วี สอง ครับ มีหลายท่านถามว่า ทัวร์จริงๆเขาเล่น สามสาม กันทำไมมาจัด สองสอง นะฮะ เพราะว่าคนมันน้อยนะฮะก็เลยจัด สองสอง นั่นเอง สองสอง ก็สนุกครับ แต่ว่า สามสาม มันจะลงตัวมากกว่านะมันมีอะไรมากกว่า สองสอง แน่นอนครับ ทักษะ มีส่งชิ่งที่เราเคยพากกันตอนชิงแชมป์โลกนะครับ ชิงแชมป์โลกปีนี้ก็น่าจะไม่พลาดนะครับ น่าจะตามตั้งแต่ตอนช่วง group stage เลยนะฮะตั้งแต่ตอนโซนเลย นะก็จะเริ่มกันเดือนนู่นเลยฮะ เดือน เก้า เดือน สิบ นะครับ สำหรับชิงแชมป์โลก ปีนี้ก็คงไม่มีโซนบ้านเราบ้านโซนไทยเข้าไปร่วมโอเชียเนียหรอกมั้ง เดี๋ยวผมลองหาข้อมูลเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับทีมไทยที่แบบอยากจะไปร่วมก็ซ้อมๆไปก่อนแล้วกัน สามสาม นะ เผื่อมีโอกาสที่จะได้เข้าไป ทดสอบด้วยนะฮะ แต่เซิร์ฟโอเชียเนียกับเราเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะ อาจจะหน่วงๆนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ แต่บางทีผมว่าเกมเมอร์ไทยเรา คุ้นชินกับการเล่นแบบหน่วงใช่ไหม <laughs> โอเค มา ไวๆเลยมี สิบแปด ทีมเท่านั้นนะครับ กับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน เยอะมาก ผมอยากจะลงเองด้วยซ้ำครับนะมี After Thailand ทีมแรกนะครับ ทีม Trident มี Ever Stay High นะฮะ มีเขียนชื่อมาผมเขียนเป็นอ่านง่ายๆแล้วกันนะครับ ถ้าใครใช้ Emoticon หรือว่ารูปสวยๆเนี่ยฟินตัดทิ้งก่อนนะครับ มี Assume ครับ มีแบกปลายบายนิกนะฮะซันนันหรือเปล่าซันนอหรือเปล่า อ่านยังไงเอ่ยนะ Skyway ครับ Zero One Solace นะครับ ทีม King จุ้ย นะ Imitation โอ เอ็ม จี มี จี ทรี ด้วยนะฮะ มีคิดไม่ออก มี Mid Ro นะครับเพชรดีโก แล้วก็เด็กเรียน แล้วก็เลี้ยงลูกให้ถูกทางนะ สิบแปด ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รอบแรกๆเนี่ยก็จะมีทีมที่ชนะบายอยู่แล้วไม่ต้องเล่นนั่นเองครับ ผมเขียนเรื่องวันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า วันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณ สองทุ่ม แน่นอนว่ารอบแรกๆก็จะเล่นโบสามนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย คู่ชิงเป็น best of five นะครับโบห้านั่นเอง วันที่สองก็จะเหมือนเดิมนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้พากทุกคู่ที่แข่งนะครับ ก็จะเลือกพากนะครับ อันนี้ตารางยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้รีนะครับ ยังไม่ได้สุ่มนะ ยังไม่ได้เป็นแบบนี่เอามาให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามอ่าสามสิบ สามสิบไม่มี สามสิบ น่าจะเป็น All Star มั้งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะว่าทีมจะสะดวกเล่น All Star ตอนไหนนะครับ อ่ะ เรามา Shuffle เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ห้ารอบนะ รอบแรก โอเคครับ รอบที่สองครับ รอบที่สาม รอบที่สี่โอ้ทริเดนหนึ่งขึ้นมาข้างบนนะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เลยว่าทีมไหนเก่งไม่เก่งนะครับ รอบสุดท้ายครับ โอเค มาแล้ว bracket ก็ตามนี้เลยเรากดสตาร์ทเลยแล้วกันนะฮะ หลังจากสุ่มเรียบร้อยแล้วครับเริ่มแข่งพรุ่งนี้นะฮะ สองทีมที่จะต้องเล่นก่อนแน่ๆแล้วครับพรุ่งนี้ยี่สิบห้าครับเป็นทีมแบกปลายบายนิกเจอซานอลหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับยังไงหลังไมค์มาบอกฟีนได้ชื่อทีม นะฮะแล้วก็ทีมแอสซูมเจอกับคิงจุ้ยนะฮะ สองคู่นี้ครับเล่นก่อนนะอันนี้ส่วนทีมที่เหลือก็รอเล่นยี่สิบหกอีกวันหนึ่งครับวันแรกไม่ต้องเล่นนะครับพรุ่งนี้เพราะชนะบายมาเพราะทีมไม่ครบนั่นเองนะครับง่ายๆเผื่อใครงงว่าเอ้าทำไมเราได้เล่นมากกว่าทีมอื่นมันเป็นเรื่องของการสุ่มตารางนะครับอันนี้ มันเป็นระบบของมันอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่อย่างใดนะฮะ โอเคครับ มีใครตัวเต็งมั่ง Ever Stay High นี่อยู่กลางๆนะครับอยู่สายบนนะ ถ้าสายล่างก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้สายบนเนาะ พอเป็นซีซั่นแรกเราจะไม่รู้ว่าทีมไหนเก่งบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวได้รู้กันแน่ครับตอนแข่งขันจริง สำหรับตารางนะครับตารางผมส่งให้ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณทั้งสิบแปดทีมที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยนะฮะอย่าลืมครับ เราจะมี All Star อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล่นโดนใจคนดูก็น่าจะได้รับผลโหวตหรือไม่เป็นอาริฟินก็เลือกมาเองให้มันเล่นนะครับ เพื่อจะมาสร้างเสียงหัวร้อยกับคนดูคนเชียร์นั่นเองเนาะ ก็เต็มที่ครับ กับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน เลยนะถือว่าเยอะมากครับผมไม่เคยจัดทัวร์นาเมนต์ของ Twitch ที่เงินรางวัลเยอะขนาดนี้มาก่อนฮะก่อนหน้านี้ที่ทำเป็น Dota กับ Dead by ไม่เยอะขนาดนี้นะ นี่เยอะจนอยากจะลงเองเลยทีเดียว นะครับยังไงก็สู้ๆนะครับผมพยายามจะรัน Rocket League ให้ไปถึงโอเชียเนียไว้แข่งระดับโลกให้ได้ครับ ถ้าทีม แข่งในไทยไม่ อ่อนกำลังไปสักก่อนนะครับ เนาะ ว่างๆก็แวะมาฝึกปรือฝีมือกันยาวๆไปครับเกมนี้ อ๋อผมพอรู้ครับว่าอ่านยังไง นะมันผวนไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนชื่อทีมให้ใหม่นะครับ โอเค ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะทำตารางการนัดให้ใน กลุ่มเหมือนเดิม นะสำหรับใครที่ลงสมัครนะครับทีมแข่งก็อยากจะให้แวะเข้ามาในกลุ่มนะครับจะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็รวมถึงการนัดแข่งด้วยนะครับ เนาะ โอเคฮะ สำหรับคืนนี้ก็ต้อง ขอลากัน จับสายการแข่ง เพียงเท่านี้นะครับยังไงใคร มีคำถามสงสัยเพิ่มเติมอีกก็แวะเข้าไปถามในกลุ่มได้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาการแข่งขันเนาะคิดว่าไม่น่ามีนะครับ แต่ก็ไม่เคยจัดทัวร์นะ นี่เป็นครั้งแรกในไทยเลยครับ สำหรับเกม Rocket League โอเคครับ ลาไปก่อนจ้าไว้เจอกันพรุ่งนี้กับการแข่งขันนะครับช่วงประมาณสองทุ่ม เดี๋ยวฟีน่าจะ นั่งเล่นเกมต่อนะครับเดี๋ยว